สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่ออนงานถักโคเคนะคะ วันนี้เรามาพบกันที่คลิปต่อไปนะคะจากเสื้อ คลุมลายสับปะรดที่แม่ออนทำไว้ที่15คลิปก็เสร็จนะคะ แล้วต่อไปเราจะมาเชื่อมตรงคอนะคะทำอย่างไรที่จะให้คอมันแคบลง นะคะ ทำคอขึ้นอีกประมาณ2นิ้วนะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบที่ คอกว้างๆโชว์ไหล่ แม่ออนก็จะแนะนำว่าให้ทำ เม็ดแตงล่มนี่ค่ะเม็ดแตงล่มสักแถวก็ได้นะคะสักแถวก็ได้เพราะเราจะได้โชว์ไหล่นะคะหรือว่าจะทำลายตุ๊กแกตีนตุ๊กแกเหมือนแม่ออนทำนี้ก็ได้มาทำที่คอเพื่อเราจะได้ใส่แบบโชว์ไหล่นะคะโชว์ไหล่โชว์อกไปนิดนึงนะคะแต่ทีนี้ตัวนี้ลูกค้าเขาอยากได้เป็นคอเต่า แม่ออนก็เลยต้องทำคอเต่าขึ้นมาทำคอให้มันแคบลงแล้วก็จะ ไล่ยาวเป็นคอเต่าไปเลยนะคะแต่ทีนี้ถ้าเพื่อนๆไม่อยากทำคอเต่านะคะ แต่จะทำคอให้มันแคบลงแม่ออนก็จะแนะนำว่าถักขึ้นประมาณอีก2นิ้วนะคะให้มันแคบลงแล้วก็เราก็จะใส่ได้แล้วนะคะมันก็จะเสร็จก็จะสวยสมบูรณ์แบบนะคะทีนี้ เรามาเริ่มแม่ออนจะเริ่มสาธิตให้ดูนะคะวิธีเชื่อมต่อคอจะทำกันอย่างไรนะคะคอจะได้แคบลงนะคะ เริ่มจากห่วงนะคะห่วงแรกที่เราขึ้นโซ่มันจะมีส้นด้ายที่เหลืออยู่นี่ค่ะเราก็มาร์กไว้เป็นตัวอย่างไว้เวลาเราเริ่มต้นเราก็จะได้เริ่มต้นที่ห่วงแรกที่เรา มาร์กไว้นะคะก็เราก็มา ดึงส้นด้ายเข้ามานะคะแล้วก็ ควักโซ่อีกหนึ่งครั้งแล้วก็ ทิ่มเข้าไปดึง X ขึ้นมานะคะ มัดให้แน่นเลยนะคะแล้วก็มาดึงส้นด้ายตัวนี้ให้เขามั่นใจว่าแน่นแล้วนะคะนี่นะคะที่แม่ออนทำอยู่นี้ ทีนี้เราข้ามมาตรงโซ่ตรงห่วงที่เราจะเริ่มถักนี่ค่ะ เราก็ขึ้นโซ่1 2 3นะคะหลังจากนั้นเราก็คอ1คอไปที่ห่วงละ3หลักนะคะห่วงละ3หลัก โซ่3ที่เราขึ้นครั้งแรกนี้นับเป็นหลักแรกนะคะ1หลักนะคะ แต่ละห่วงก็จะใส่ที่3หลักนะคะ เพื่อนๆก็คงรู้ว่าหลักเราทำอย่างไรนะหลังจากนั้นเราไม่ต้องโซ่นะคะพันหัวเข็มแล้วก็ข้ามมาอีกที่ห่วงต่อไปเลยนะคะ อีกห่วงต่อไป3หลักนะคะทำอย่างนี้ไปจนครบ หมุนรอบเลยนะคะ มารอบจนสุดที่เราขึ้นไว้นี่แหละค่ะ มันก็จะได้งานคล้ายๆกับที่เราเริ่มต้นนะคะแต่มันก็จะสลับหัวท้ายกันนะคะจะได้ดูเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีการเชื่อมคอ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะคะ ว่าจะเอาคอกว้างหรือว่าเอาคอแคบเข้ามาลายไหนก็ได้ที่เราชอบเราเอามาสลับได้หมดเลยนะคะแต่งคอให้มันน่ารักน่ารักลายจุ๋มจิ๋มก็ได้นะคะเพราะทุกอย่าง งานถักก็จะเน้นคอสวยแขนสวยชายสวยนะคะ รูปทรงต่างๆที่เราทำเราก็ทำตามไซส์ของเรานี่แหละค่ะแต่แขนเราจะเอาบานเอาย้วยไหมมันก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ วิธีทำมันก็ใช้เทคนิคเอานะคะงานถักไม่มีวันสิ้นสุดนะคะก็ทำไปเรื่อยๆไอเดียก็จะบรรเจิดไปเรื่อยๆนะคะ เขาเรียกว่าแพทเทิร์นก็จะออกมาทางสมองของเราเรื่อยๆนะคะ นี่เป็นวิธีการแบบ เรามาเก็บคอทีหลังนะคะทุกตัวต้องเก็บคอทีหลังหมดเลยนะคะถึงจะทำคอเล็กเราก็ต้องมาแต่งริมคอเหมือนเดิมนะคะ ที่แม่ออนถักนี้จะได้หลายแบบนะคะจะทำเป็นคอกว้างเปื่อยไหลเลยก็ได้นะคะ เพื่อเราก็ตั้งห่วงไว้ที่เยอะๆอยู่แล้วเพื่อเราจะได้มาพลิกแพงคอให้มันได้รู้สึกว่าคอเราเนี่ยเราจะทำแบบไหนดีมัน ขั้นตอนนี้ ถือว่าสำคัญแต่ก็สวยนะคะ มันจะสวยมันจะสำคัญแต่ละ งานแต่ละชิ้นงานต้องเน้นที่คอด้วยนะคะ นี่นะคะที่แม่ออนทำอยู่ตรงนี้ พยายามนะคะให้หลักของเราเสมอกันนะคะเนี่ยเหมือนแม่ออนทำอยู่ตอนนี้หลักจะได้เสมอกันมันขึ้นอยู่กับมือเรานะคะมือเรานี่ต้องตั้งใจและแน่วแน่จิตใจเราต้องลงไปที่งานของเราแล้ว งานของเรามันก็จะเนียบเลยนะคะมือเราจะได้แบบ หนักเบาให้เท่ากันเลยนะคะ งานเราก็จะเสมอกันไม่หลวมไม่แน่นจนเกินไปจะพอดีแล้วก็ไม่สูงไม่ต่ำนะคะเพื่อนๆใครที่ติดตามชมแม่ออนคลิปแม่ออนอยู่นะคะกดไลค์กดแชร์ให้แก่แม่ออนด้วยนะคะกดติดตามแม่ออนด้วยเพราะคลิปต่อไปแม่ออน จะมีลายใบสนคู่ สีเขียวไพร ของลูกค้าสั่งมาแม่ออนก็จะลงเริ่มลงตั้งแต่เริ่มต้นให้เลยนะคะเริ่มสอนเริ่มฝึก วิชาฝึกหัดกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะนี่ค่ะเป็นงานแบบนี้เราทำต่อจนครบมาสุดที่แถวที่เราขึ้นไว้นี่นะคะ แม่ออนก็จะเร่งทำให้อีกทีหนึ่งแล้ว แถวต่อไปเราจะทำยังไงมันอยู่กับเทคนิคเรานะคะเราจะทำยังไงเราจะใส่แค่2โซ่ดีไหม2หลักดีไหมหรือจะทำบ่วงโซ่เป็นห่วงก็ได้นะคะได้หมดเลย คอมันก็จะเริ่มแคบลงแคบลงแล้วมันก็ จะสวยนะคะมันจะมีเทคนิคของเขาอยู่ เทคนิคของแม่ออนนี่แหละ นะคะ การถักคอไม่ต้องซีเรียสนะคะเอาที่เราชอบเลยนะคะเอาที่เราชอบเห็นไหมคะก็จะเริ่มสวยเข้าไปแล้วนะคะ งานถักไม่มีวันสิ้นสุดความสวยนะคะ แล้วก็งานถักชิ้นงานแต่ละงานย่อมมีคุณค่าทางจิตใจเสมอนะคะ ทั้งคนซื้อและคนถักนะคะ ใจไม่รักจริงๆก็ถักไม่ได้ ใจไม่รักจริงๆก็ไม่กล้าซื้อนะคะ แล้วงานถักทุกชิ้นงานไม่มีวันตกยุคนะคะ ลายตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เอาขึ้นมา ทำก็สวยเหมือนเดิมนะคะ เราถักไว้ตั้งแบบ20 ปีแล้วเราเอามาใส่มันก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ คืองานถัก เป็นงานที่วิจิตร มากๆสำหรับตัวแม่ออนนะคะ แม่ออนคิดว่าอย่างนั้นเพื่อนๆคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้ในคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ตาม ถ้าเรามีใจรักใจจดจ่อแล้วก็ใจมั่นคงแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้วนะคะ เราทำด้วยใจ ใส่ใจลงไปนะคะ ใส่ใจลงไปอย่าไปหงุดหงิดกับการทำนะคะทำผิดเราก็รื้อทำใหม่ได้นะคะเพราะเราไม่ได้ซื้อได้หานะคะวิชา ครูบาอาจารย์ทุกคนก็ลงสอนในคลิป YouTube กันหมดเลยนะคะ แต่ที่แม่ออนก็อยากเอากับเขาบ้าง เพราะมันวิชามันล้นนะคะ วิชามันล้นสมอง ก็ทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนๆได้รู้ วิชาหรือว่ารู้เคล็ดลับของแม่ออนบ้างนะคะ ในวัย59นะคะ ในวัย59แม่ออนก็อยากถ่ายทอดให้แก่เพื่อนๆลูกศิษย์ลูกหา น้องๆพี่ๆนะคะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นแค่ คอหนึ่งคอห่วงละ3หลักเท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องมีโซ่เลยนะคะ ทำเร็วเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เพราะงานเรามั่นใจว่างานเรามันเสมออ่ะ มือเราเสมอ จิตเราเสมอนะคะ มันก็จะไปแบบ เหมือนจักรเลยนะคะ เหมือนจักรอุตสาหกรรมเลย <laughs> เหมือนจักรอุตสาหกรรมเลย <laughs> อย่าไปซีเรียสนะคะ ต้องใช้อารมณ์สุนทรีนะคะ เพราะงานฝีมือไม่มีใจรักใจฮักอีหลีทำไม่ได้เด้อ นะคะ เนี่ย เราต้องใช้อารมณ์สุนทรีไปด้วยนะคะ การทำการถักเนี่ย มันต้องใช้อารมณ์สุนทรี อย่าไปวิตกนะคะ เราทำใหม่ได้ ทำไม่ถูกเราก็รื้อทำใหม่ได้ เอาจนกว่าเราจะพอใจนะคะ สวยเราก็สวยคนอื่นนั่นแหละค่ะ คนอื่นไม่สวยก็ช่างเขา เราสวยสักอย่างนะคะ เรามั่นใจในตัวเองสูงแล้วก็ใส่ งานฝีมือเรา เราก็ เขาเรียกว่ามีคุณค่าทางจิตใจนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าทำไม่ได้ก็ใช้บริการแม่ออนนะคะ รับถักทั่วราชอาณาจักรนะคะ ทั่วโลกก็ว่าได้ค่ะ งานต่างประเทศก็มีนะคะ ที่ไว้ใจฝีมือแม่ออน มาดามต่างๆก็ โทรมาสั่งนะคะ ไลน์มาสั่ง แชทมาสั่ง แม่ออนก็ส่งให้นะคะ ทำทุกอย่างนะคะ ค่าบริการก็พอใจซื้อพอใจขายนะคะ อยู่ที่ความพอใจของแต่ละทั้งสองฝ่ายนะคะ ไม่มีถูกไม่มีแพงนะคะ งานถัก เป็นงานฝีมือ ถ้าเขาให้ใจเรา เราก็ให้ใจเขานะคะ ทุกอย่างมันคุยกันได้นะคะ มันไม่จำเป็นว่า พาณิชย์ต้องมาควบคุม ราคาสินค้าราคาเสื้อเราอย่างนี้มันไม่ใช่นะคะมันขึ้นอยู่กับพอใจซื้อพอใจขาย จิตใจเราบางครั้งถัก ให้เฉยๆก็มีนะคะ บางครั้งคนที่รับไปให้เราเยอะๆก็มีนะคะมันอยู่ที่กำลังใจแล้วก็ความ ใจซึ้งใจหากันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือถ้าสมาชิกหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าลูกค้า ที่ชอบใส่ชุดเราแล้วเราเห็นแล้วเราหายเหนื่อยเลยค่ะหายเหนื่อยเลย ลูกค้าชอบเราก็ปลื้มนะคะไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ นอกจากเราจะตายจากงานเราไปนะคะ ก็มีแค่นี้ละค่ะมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่ก่อนที่เราจะตายเราก็ต้องอยากฝากผลงานดีๆเอาไว้ให้ลูกให้หลานต่อเนื่องไป อย่างน้อยๆเขาก็จะได้คิดว่าอ๋อ แม่ออนงานถักโคเค ที่ในช่อง YouTube ท่านเสียไปแล้วแต่มันก็ยังมีผลงานให้ลูกหลานได้กดดูกดไลค์กดดูรายละเอียดกดดูลายได้อย่างนี้นะคะ นี่คือวิธีความคิดของแม่ออนนะคะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาทำคอให้ดูว่าคอมันจะเล็กไหม แต่ของแม่ออนนี่จะขึ้นเป็นคอเต่านะคะแต่ก่อนอื่นก็ต้องเล็กก่อน คอเต่ามันก็จะไปอยู่ที่ช่วงลำคอนะคะขึ้นเป็นคอเต่า แต่ก่อนจะถึงลำคอเราก็ต้องมาทำให้เขา แคบลงก่อนนะคะ ประมาณนี้ละค่ะ เหมือนจะรอบแล้วนะคะแต่เวลามันรู้สึกว่า เวลามัน จะพอไหม เดี๋ยวแม่ออนทำให้ครบเลยก็ได้นะคะทีนี้ขอหยวนหยวนหน่อยนิดนึง คอหนึ่งคอไปที่ห่วงละ3หลักนะคะทำให้เสมอกันนะคะ เพื่อเราจะได้ถ้ามันสูงต่ำเกินไปเราก็รื้อทำใหม่นะคะให้มันเสมอกันนะคะ มันต้องมีกติกาในตัวของเราไปด้วยนะคะ อย่าลักไก่ตัวเองนะคะถ้าลักไก่ตัวเองมันจะถือว่าแม่ออนจะถือว่าแบบมันจะเคยตัวนะคะเราอย่าลักไก่ตัวเองนะคะ เราต้องทำให้มันรู้สึกว่า ถ้าเราทำแล้วเราสบายใจว่าสวยมากๆคนอื่นก็สวยตามเรานี่แหละค่ะ คนอื่นก็อยากเอาเราไปเป็นตัวอย่างนะถามว่าเอาไปเป็นตัวอย่างได้ไหมได้ค่ะไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรเลยทำเลยค่ะ เพราะมันใจไม่รักจริงๆทำไม่ได้ค่ะงานถัก ถึงคุณจะมีลูกค้าสั่งเป็น10เป็นร้อยแต่คุณทำให้เขาไม่ได้มันก็ไม่มีความหมายไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ มันขึ้นอยู่กับฝีมือหรืองานหรือใจล้วนๆนะคะใจล้วนๆเลย ที่แม่ออนคุยตรงนี้ไม่ใช่ว่าอะไรนะคะเพื่อจะได้เตือนสติของทุกคนว่าการที่เรา สอนหรือว่าเราถือคอมเมนต์มาแล้วแม่ออนตอบไปอย่างเงี้ยแม่ออนจะไม่หวงวิชานะคะใครทำได้ทำเลยแต่ขออย่างเดียวว่าให้โพสต์งานตัวเองอย่าไปโพสต์งานคนอื่นนะคะถ้าโพสต์งานคนอื่นแล้วมันเสียมารยาทนะคะโพสต์งานตัวเองหรือว่าขออนุญาตโพสต์อย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าเป็นงานของคนอื่นก็ต้องขออนุญาตก่อนนะคะมันเป็นนิสัยหรือว่ามารยาท ของชาวโลกนะคะนี่นะคะพอมาถึงที่จุดจบของเรานะคะ แม่ออนมาถึงแล้วนะคะ เราก็จิ้มลงไปตรงโซ่3ที่เราตั้งไว้นี่แหละค่ะ จิ้มไปเลยนะคะแล้วเราก็รวบมาแล้วก็กดให้เขาแน่นนิดนึงนะคะ นานนะคะก็จะได้มาเป็นเริ่มแล้วนะคะตรงนี้คอได้เรียบร้อยแล้วนะคะเอาคลิปนี้แม่ออนจบไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปแม่ออนก็จะมาขึ้นให้ดูคลิปของแม่ออนให้จบนะคะในคลิปนี้แล้วจะเข้าใจว่าคอจะทำยังไงนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะขอให้เพื่อนๆกดถูกใจ กดติดตามแม่ออนด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ